อืม มีศัตรูแถวไหน
มือลั่น
บ้านไหน
เขาบอกว่ามือลั่น
ออกมือลั่น
โอ้ฝาดหนึ่งคนครับผม
ไม่เลยลูก
ทุกคนดูตัวที่ยิงยูซี่นะ ไอตัวนี้แหละ รอดู
จะโตแล้ว
ตีหนึ่งวะ
ผมว่าผมโดนนะ
หลังหิน
ตามที่เห็นครับข้างหน้ามี1ตัว ซึ่งผมก็ต้องตัดคลิปเพื่อให้คลิปมันได้3นาทีพอดีเป๊ะๆ คือผมเห็นมันแบบมันวิ่งออกไปอีกทางอะแล้วผมก็เดา
Sorry มาก Sorry จริงๆ
น่าจะลืมดูวงน้อง
ดักตั้งนานเพื่อเดาโอเคไปดูกันต่อเลย
อีกคนอื่นๆน่าจะ
Sorry น้องลืมดูวง มาดูฝั่งทางทีมเราบ้างนะครับ <laughs> ลืมดูวงเฉย จุดจบก็สายแคมป์นานจนลืมดูวงเอ้ยลืมดูเลือดเฮ้ยโดนแล้ว
โอ้
นี่ไงไอ้ตัวนี้ยังโปนน้ำแข็ง เอ้ย
เห็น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 
โดนแล้วโดนสวย ตัวหลังเข้าอีกเหลือคน
หลังเราปะ
เหลือเจ๊คนเดียวเจ๊ทำไงเจ๊ปาสโมกบอกแล้วจะปาสโมกอย่ายืนอยู่นิ่งๆเรียบร้อยครับหลังขาดโอ้โห
โอ้ ย